สวัสดีครับ เล็กดีรถโตจิ๋วแต่แจ๋ว นี่คือ พระสมเด็จนะครับคะแนนนะครับ สร้าง ราวๆปีสองห้าสองเจ็ดนะครับผมนี่ให้ดูเลยเห็นไหม องค์เล็กมากๆองค์เล็กมากๆนี่คือพระสมเด็จคะแนนนะครับปีสองเจ็ดนะครับ ของวัดท่าซุงนะครับผม อันนี้ ลูกศิษย์สร้างถวายนะครับผมด้านหน้านะครับ เป็นพิมพ์ของสมเด็จฐานโต๊ะนะครับด้านหลังเขียนว่า หลวงพ่อฤาษี ลิงดำวัดท่าซุงนะครับ ลูกศิษย์สร้างสร้างถวายนะครับในปีสองเจ็ดนะครับ รุ่นนี้มีในหนังสือสมบัติพ่อให้นะครับมีในหนังสือสมบัติพ่อให้นะ อ่านี่นะครับเห็นไหมเขียนเลยว่า พระสมเด็จ ขนาดเล็กนะครับดูหนังสือนะด้านหน้าด้านหลังนะครับ เขียนเลยว่า พระเนื้อผงสีขาวขนาดเล็กด้านหน้าเป็นรูปพระเจ้าประทับปางสมาธินะครับและมีข้อข้อความนามหลวงพ่อ อยู่ด้านหลังนะครับนี่ ขนาดความกว้างนะครับหนึ่งเซนติเมตรนะครับสูง หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตรนะครับปีที่สร้างปีสองเจ็ดนะอันนี้เห็นไหมชัดเจนนะครับ ทีนี้ผมจะเทียบขนาดให้ดูกับพระคำข้าวนะครับคุณดู นี่คือขนาด พระคำข้าวนะครับอันนี้เป็นสมเด็จคะแนนองค์เล็กมากๆนะครับบูชาง่ายนะครับผมบอกเลยว่ากระทัดรัดมาก สำหรับ สุภาพสตรีหรือเด็กนะครับหรือว่าสุภาพบุรุษหลายๆท่านนะครับที่นิยมอยากบูชาพระสมเด็จนะครับแล้วก็ ของที่อื่นอาจจะ ราคาสูงนะครับหรือ แบบเราพูดตรงๆว่าพระสมเด็จเนี่ยถ้าเราดูไม่เป็นเนี่ยยากมากๆนะครับ ยากมากๆนะครับแต่องค์นี้นะครับชุดนี้นะครับเป็นพระสมเด็จคะแนนของหลวงพ่อนะครับ ดูแท้ดูง่ายครับผมประกันแท้สากลตลอดชีพนะครับ บูชากับจ่าไม่ต้องกลัวครับ ถ้าตรวจพบว่าไม่แท้จ่ายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับแต่ที่ผ่านมาไม่เคยต้องคืนใครเลยครับเพราะว่า กว่าจะได้พระมาแต่ละชุดนะครับจ่า คัดสรรมาอย่างดีครับ ชุดนี้นะครับ พระสมเด็จคะแนนนะครับพุทธคุณนี่คุณรู้อยู่แล้วนะว่าพระสมเด็จเนี่ยพุทธคุณยังไง แต่ถ้าใครไม่ทราบนะผมเอาแบบง่ายๆเลยเฉพาะชุดนี้นะ พุทธคุณเนี่ยเสน่ห์เมตตานะครับเจรจาจับใจมหาลาภนะป้องกันแคล้วคลาดปลอดภัยปกตินะครับบูชากันเนี่ย เอาง่ายๆนะ สมัยนั้นนี่ประมาณพันหกนะชุดเนี้ยผมได้มาไม่แพง เอาง่ายๆเลย เอาง่ายๆเลย เฉพาะ ปีใหม่เนี่ยก่อนปีใหม่เนี่ยอันนี้เป็นรายการแรกนะที่ผมนำมาแบ่งปันนะปีใหม่นะ ปกติเนี่ยพันหก แต่ผมเอาเท่านี้เลย นะ หนึ่งสองเก้าศูนย์ส่งฟรี อี เอ็ม เอส มีไม่เยอะนะครับมีแค่ประมาณ สิบองค์นะน่าจะหมดแล้วมีแค่นี้จริงๆถึงกล้าแบ่งปันได้ในราคานี้ อ่ะใครชอบ ใครอยากบูชาพระสมเด็จบูชาไว้ให้ลูกให้หลานให้ภรรยาเป็นของขวัญ ก่อนปีใหม่อ่ะนี่แอดแอดมาเลยนะ พิมพ์นะครับมีแอดนะครับต้องมีตัวนี้นะ แอดตัวนี้นะแล้วก็ N A R T เจ็ดเก้าเก้าแปด N A R T เจ็ดเก้าเก้าแปด ปกติผมไม่ได้ให้บูชาราคานี้นะครับ ผมให้เฉพาะแค่ ในคลิปนี้นะครับในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ น่าจะมีประมาณสักสิบองค์นะครับพระสมเด็จคะแนนนะครับปีสองเจ็ดนะครับ ใครอยากให้ลูกให้หลานให้ภรรยาหรือใครอยากบูชาเองนะครับบางคนก็นำไปเลี่ยมไว้นะครับแขวนไว้ด้านหลังเนาะยุคนี้จะนิยมแขวนกันแบบนี้ จ่านาท ยินดีรับประกันแท้สากลตลอดชีพครับ สวัสดีครับ